สวัสดีครับวันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่องทฤษฎีปรากฏการณ์นิยมตามแนวคิดของพวกปรากฏการณ์นิยมนั้นมนุษย์จะเป็นผู้สร้างบริบทหรือสภาวะสภาวะการขึ้นโดยที่ตนเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะการหรือระเบียบสังคมเมื่อเป็นดังนั้นมนุษย์จึงเป็นผู้สร้างสังคมขึ้นและกำหนดความหมายสิ่งต่างๆในสังคมนั้นตามที่ตนเองเห็นสมควร ขึ้นได้อย่างไรนะนักปรากฏการณ์นิยมเน้นการศึกษากระบวนการเหล่านี้ภายหลังในสังคมหรือจากความรู้สึกนึกคิดของสมาชิกสังคมที่เข้ามาศึกษานั้นส่วนใหญ่มักจะอาศัยเทคนิคการใช้สมาชิกได้ได้หยุดดำเนินชีวิตตามปกติชั่วคราวแล้วให้คิดว่าความจริงนี้ควรเป็นอย่างไรเช่นกำลังรับประทานอาหารอยู่มีคนแปลกหน้ามาหยิบแก้วน้ำของท่านไปดื่มหน้าตาเฉยกรณีเช่นนี้ทำให้ผู้ที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ฉุกคิดขึ้นมาว่าความเป็นจริงระเบียบการกินอาหารนี้เป็นอย่างไรควรหรือ <coughs> ควรหรือถูกต้องหรือไม่ที่คนไม่รู้จักกันจะมาหยิบแก้วน้ำดื่มเฉยๆดังนี้ก็จะทำให้ได้ความจริงเกี่ยวกับระเบียบนั้นขึ้น หรือพูดง่ายๆมันคือการตั้งคำถามนะครับกับการกระทำหรือประสบการณ์ที่เจอนั้นๆสาระสำคัญของปรากฏการณ์นิยมที่เน้นเฉพาะการที่มนุษย์แต่ละคนและกลุ่มสร้างหรือแสดงพฤติกรรมประจำวันโดยโดยวิธีให้หยุดชะงักการดำเนินชีวิตสังคมไปชั่วคราวเรียกว่ามนุษยวิธี เพื่อให้ทราบเนื้อหาสาระของทฤษฎีนี้พิจารณาหัวข้อต่อไปนี้ว่าปรากฏการณ์นิยมได้กล่าวไว้อย่างไรคือธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของสังคมหน้าที่ของสังคมวิทยา และระเบียบ วิธีวิจัยที่สังคมวิทยาควรใช้นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายนิพนธ์แก้วมาลานะคะ รหัส ศูนย์สี่ห้า ค่ะ วันนี้หนูก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ค่ะสำหรับหัวข้อธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ต่อปัญหาที่มีอยู่ว่ามนุษย์เนี่ยมีลักษณะสำคัญอย่างไรนะคะ นักปรากฏการณ์นิยมได้ตอบว่ามนุษย์เนี่ยเป็นนักสร้างสรรค์และเป็นผู้สร้าง คือเป็นผู้ที่มีความคิดความอ่านนะคะ เป็นผู้ที่กระทำความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา แล้วก็ใช้สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมารวมกันในหนังสือที่มีชื่อว่า The Social Construction นะคะ ผู้เขียนคือเบอร์เกอร์และลักแมนนะคะ ได้ยืนยันว่ามนุษย์เนี่ยเป็นผู้สร้างความจริงขึ้น ขณะที่เขาดำเนินชีวิตประจำวันอยู่นั่นเองนะคะ เช่น บางบ้านเนี่ยมีกฎไว้ว่าถ้ามีถ้วยแก้วหรือหม้อไหนะคะ ที่ใช้แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย เราจะต้องล้างถ้วยแก้วก่อนแล้วค่อยไปถึงหม้อไหนะคะ ที่เกิดกฎนั้นขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเราล้างหม้อก่อนแล้วเนี่ยน้ำมันจะสกปรกนะคะ ล้างแก้วมันก็จะไม่สะอาดนะคะ จากความจริงเช่นนี้กฎเกณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆ ไปจนถึงเรื่องใหญ่นะคะ รวมกันเป็นความจริงทางสังคมนะคะ คนรุ่นหลังเนี่ยก็จะทำตามกฎของคนรุ่นก่อนโดยที่เขาไม่ได้สงสัยเลยว่าทำไมต้องทำเช่นนี้ หนูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธรรมชาติของสังคม สังคมมนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมจึงดำรงอยู่ได้ ปัญหานี้นักปรากฏการณ์นิยมตอบว่า มนุษย์เป็นผู้สร้างสังคมขึ้น โดยการที่มนุษย์มีการกระทำระหว่างกันในชีวิตประจำวัน สังคมเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์คิด หรือจินตนาการว่ามีสังคมให้คำจำกัดความ หรือความหมายต่างๆ แก่สิ่งที่ประกอบกันเป็นสังคมมนุษย์ ทุกคนยอมรับและเข้าใจความหมายเหล่านี้รวมกัน แล้วใช้ความหมายเหล่านี้ร่วมกัน สังคมจึงเกิดขึ้น กล่าวอีกนัยคือการกระทำปกติประจำวัน จึงค่อยๆ กลายเป็นความเคยชิน และกลายเป็นสถาบันในที่สุด เมื่อมาถึงคนชั่วอายุต่อไป ดังนั้นในแง่หนึ่งปรากฏการณ์นิยมสังคมก็คือ กลุ่มสถาบันที่มนุษย์กระทำระหว่างกัน ให้ความหมายและสร้างสรรค์ขึ้น
หน้าที่ของสังคมวิทยาปัญหาว่าในแง่ของปรากฏการณ์นิยม สังคมวิทยาคือวิชาที่ศึกษาอะไร หรือมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร ในเรื่องนี้นักปรากฏการณ์นิยมแจ้งว่าวัตถุประสงค์ของสังคมวิทยาคือการศึกษาดูว่ามนุษย์เขาสร้างสังคมอันเป็นระเบียบและบำรุงสังคมไว้นั้นได้อย่างไร เป้าหมายของการวิจัยคือการตรวจสอบสถานการณ์ การกระทำระหว่างกันของมนุษย์เพื่อที่จะทราบว่ามนุษย์เขาสร้างระเบียบสังคมและระเบียบชีวิตเขาอย่างไร แนวการศึกษา เช่นนี้เป็นแนวการศึกษาทำนองเดียวกับของ มักเวเบอร์ คือต้องการทราบความหมายภายใน คือความรู้สึกนึกคิดของผู้กระทำนั้นเองว่าเขารู้สึกอย่างไร จึงได้ทำลงไป พูดไปเช่นนั้น
ระเบียบวิธีวิจัย ตามความคิดของนักปรากฏการณ์นิยมสังคมวิทยา ควรใช้วิธีการค้นคว้าที่เรียกว่ามนุษยวิธี ซึ่งเป็นวิธีใหม่ทางสังคมวิทยา เทคนิคพื้นฐานที่ใช้ในวิธีนี้คือ การก่อให้เกิด การหยุดชะงักขึ้นในการดำเนินชีวิตปกติของกลุ่มหรือชุมชนที่ศึกษา และเปรียบเทียบเรื่องราวของชีวิตก่อนหน้านั้นกับหลังเหตุการณ์ สิ่งที่คาดหวังจะได้จากการกระทำนี้คือ เหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการชะงักในการดำเนินชีวิตจะเป็นเหตุให้ผู้อยู่ในเหตุการณ์ต้องหยุดแล้วคิดพิจารณาทบทวน เหตุการณ์ต่างๆของสังคมที่ควบคุมชีวิตอยู่ ผลของการศึกษาจะทำให้ได้ทราบความเป็นจริงของชีวิต ที่ว่าแท้จริงเป็นอย่างไร ทำไมเขาจึงดำเนินชีวิตไปเช่นนั้น ประการแรก มนุษยวิธีใช้การศึกษาแนวการศึกษาโดยไม่มีส่วนร่วม ที่นักมนุษยวิทยาใช้กันอยู่โดยทั่วไป ประการที่สอง วิธีการศึกษาแบบนี้ไม่ได้อาศัยกรอบทฤษฎีอย่างหนึ่งอย่างใดนำทางเหมือน กับการศึกษาโดยวิธีอื่นของสังคมวิทยาโดยทั่วไป การวิจัยวิธีนี้นักวิจัยเข้าสู่สนามด้วยมือเปล่า ไม่ต้องมีกรอบความคิดอะไรอยู่ในหัว วิธีนี้มีข้อดีจะได้ศึกษาอย่างกว้างขวางไม่ถูกจำกัดโดยทฤษฎี แต่มีข้อเสียที่อาจทำให้นักวิจัยหลงเข้าไปตามหลัก หรือหากไม่มีความชำนาญเพียงพอ ข้อติดังกล่าวมานี้ทำให้วิธีการศึกษาแบบมนุษยวิธี รวมถึงตัวทฤษฎีปรากฏการณ์นิยมน่าสนใจเลื่อมใสอย่างน้อยก็มีอะไรต่างจากทฤษฎีอื่นเห็นได้ชัด
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องฉันทามตินะครับ จะมา present เรื่องฉันทามตินะครับ ในอดีตกระบวนการการตัดสินใจโดยใช้ฉันทามติ ต้องอาศัยความเห็นพ้องพ้องต้องกันจากสมาชิกทุกคนในกลุ่ม หากมีบุคคลที่มีอำนาจภายในกลุ่ม แสดงความคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยกับฉันทามติของกลุ่ม กลุ่มจะต้องพิจารณาหาฉันทามติใหม่อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามฉันทามติตามหลักดังกล่าว มีการนำไปใช้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากจุดเน้นของการตัดสินใจโดยใช้ฉันทามติ คือการพิจารณา รับฟังแนวคิดและข้อเสนอของทุกคน เพื่อให้แนวคิดที่ได้มาจากการยอมรับจากกลุ่มสมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่ม ตามทัศนะของออกัสคอม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ระเบียบทางสังคมจะมีขั้นมาได้ก็โดยอาศัยกฎธรรมชาติ สิ่งที่เป็นพื้นฐานของระเบียบทางสังคม คือได้แก่ ความเห็นร่วมกันทางการเมือง ความเห็นร่วมกันระหว่างเศรษฐกิจกับศิลปะระหว่างสังคมพลเมืองกับสังคมทหารนะครับ ระหว่างกฎศีลธรรมกับความ นึกคิดต่างๆ ความสำนึกคิดต่างๆนะครับ วิสพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กล่าวคือฉันทามติถูกนำไปใช้มากที่สุดในหมู่นักบวชศาสนา ซึ่งเรียกว่าเคลเคอร์ นักบวชเหล่านี้ประสบผลสำเร็จในการพัฒนาและนำฉันทามติไปใช้มากกว่า สามร้อย ปี และมีการกล่าวถึงประวัติศาสตร์ช่วงต่างๆว่าฉันทามติเคยถูกนำมาใช้โดยกลุ่มประเทศแอฟริกา สเปน และรัสเซียนะครับ รวมถึงชาวอเมริกาโดยกำเนิด ฉันทามติได้รับความนิยมมากในการนำมาใช้เปลี่ยนแปลงกระบวนการกลุ่มทางสังคมครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องสถานการณ์กลุ่มที่เหมาะสมในการใช้ฉันทามติมตินะครับ หนึ่ง เมื่อมีจุดประสงค์เพื่อต้องการความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในกลุ่ม โดยปกติแล้วความคิดของสมาชิกในกลุ่มเมื่อตัดสินใจว่าสิ่งใดดีที่สุดย่อมแตกต่างกัน แต่จะต้องมีแนวคิดที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่สมาชิกส่วนใหญ่ในกลุ่มให้การยอมรับ สอง เมื่อสมาชิกในกลุ่มมีอำนาจเท่าเทียมกัน ในการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แม้ว่าสมาชิกในกลุ่มจะมีความแตกต่างกันในด้านความอาวุโสและบุคลิกภาพ สาม เมื่อกลุ่มมีความอิสระจากโครงโครงสร้างของชนชั้นภายนอก เพราะเป็นเรื่องยากสำหรับกลุ่มที่จะใช้ฉันทามติในระบบของตน เมื่อกลุ่มต้องเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่ใหญ่กว่า เวลา สี่ เวลาของกลุ่ม กระบวนการที่จะพัฒนาฉันทามติของกลุ่มให้ได้ผล ต้องอาศัยเวลาสำหรับในการใช้กิจกรรม และการตัดสินใจของกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องที่การตัดสินใจค่อนข้างยุ่งยาก และไม่สามารถทำได้อย่างเร่งด่วน ถ้าสมาชิกในกลุ่มไม่สามารถเสียสละเวลาไม่มีความอดทนก็ไม่สามารถหาฉันทามติในกลุ่มได้ ห้า เมื่อกลุ่มมีความตั้งใจที่จะร่วมรวมในกระบวนร่วมในกระบวนการ การที่สมาชิกในกลุ่มทำงานร่วมกันเพื่อนำสู่การตัดสินใจ ได้นั้นเป็นสิ่งสำคัญ จึงต้องอาศัยการเอาใจใส่ต่อกระบวนการความตั้งใจที่จะต้องให้เวลาให้เวลากลุ่มในกลุ่มการที่จะอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการ หรือเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการ และการเอาใจใส่ต่องานและการตัดสินใจเรื่องนั้นๆ เมื่อกลุ่มมีความตั้งใจที่จะสนใจต่อฉันทามติ การที่กลุ่มจะมีฉันทามติที่ดีได้ สมาชิกในกลุ่มต้องมีความตั้งใจที่จะร่วมมือกัน และรู้จักไว้วางใจซึ่งกันและกัน เจ็ด เมื่อกลุ่ม เมื่อกลุ่มมีความตั้งใจที่เรียนรู้และฝึกฝนทักษะ การประชุม การมีส่วนร่วม การประสานงาน การติดต่อสื่อสาร ระหว่างสมาชิกในกลุ่ม จะกระตุ้นและช่วยเหลือสมาชิกในกลุ่มให้เกิดการพัฒนาทักษะ พัฒนาทักษะครับ ขอบคุณครับ
ประโยชน์ของการตัดสินใจโดยใช้ฉันทามคติ หนึ่ง คุณภาพของการตัดสินใจ เมื่อการตัดสินใจมาจากการยอมรับของคนจำนวนมาก จึงนำมาซึ่งความน่าเชื่อถือ ความตรง ความครบถ้วน และมาตรฐานในการทำงาน สอง ความสร้างสรรค์ ข้อเสนอที่หลากหลายที่มาจากจินตนาการ และความต้องการของทุกคนที่ร่วมมือกันคิดพิจารณานำมาสู่แนวทางการตัดสินใจ สาม ข้อตกลงและความพึงพอใจ การตัดสินใจที่ได้จากฉันทามคติ เป็นการตัดสินใจที่ได้จากความ พึงพอใจของสมาชิกในกลุ่ม สี่ ส่งเสริมคุณค่าและทักษะ ฉันทามคติ ต้องการผู้คนที่จะพิจารณาและแสดงความเคารพในความคิดเห็นของสมาชิกคนอื่น ความ ความหมายของฉันทามคติคือ ความคิดเห็นที่รวมกันจำนวนหนึ่งของกลุ่มที่ผสมผสานกันหรือของสาธารณะอย่างหนึ่ง ซึ่งรวมเอาความคิดเห็นของมวลสมาชิกแล้วผนึกเข้าไว้เป็นอันหนึ่งเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้อง โดยทั่วไปก็ ก็จะไม่เป็นอย่างนั้น เป็นความคิด เห็นที่ลงรอยกัน เป็นเอกฉันท์ และ แต่เป็นความคิดที่มวลสมาชิกถือเป็นฐานในการปฏิบัติการ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยก็ในคราวหนึ่ง ขอบคุณครับ